นี
อืม่
ค่อยๆดึงออกมา ค่อยๆดึงออกมานะ
เดี๋ยวแม่ค่อยๆดึงก่อนเพราะเครื่องมันใหญ่
หก
พี่มีนาช่วยแม่จับกล่อง
อืมอะไรเนี่ยหลุดแล้วเนี่ยอ๋อ
อ๋อเครื่องมีแค่นี้
ข้างในมีอ๋อ
แล้วก็จะมีอุปกรณ์ข้างในอีก
อืม
นี่
นี่
มีดึงถุงออก
นี
โอ้โห
่
เครื่องกรองน้ำใหม่
หมดแล้วหมดแล้ว
ใช่
ๆอันนี้อันนี้มีกี่อันนี้
มีหกขั้นตอนเลย กรองถึงหกชั้นด้วยกัน
ใช่
หกชั้นเลยไง
ใช่
ค่ะ
มีหนึ่งอ่านับดิ
หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่
ก็
ห้า หก
นี่มี
อืม
นี่
หกชั้นเลยแล้วข้างแล้วก็มีอุปกรณ์เขามีสายสายยางมาให้
โอ้สายให้มายาวอยู่นะ
ยาวอยู่น่าจะประมาณห้าเมตรได้
ถูก
ห้าเมตรได้มั้งเนี่ย
ที่หมุน
อันนี้
สำหรับล้างเครื่องกรองน้ำ
อ๋อ
และอันนี้อะไรพี่มีนาแกะออกมาสิ
นี่มันคืออะไร
อ๋อเป็นก๊อก
อ๋อ ก็
ไหนดูดิแกะแกะดูก๊อกดิ
ก๊อกต่อกับเครื่องกรองน้ำ
ไม่มีละ
นี่อย่างนี้
อันนี้เป็นก๊อกต่อกับสาย
ต่อกับสายแล้วก็อันนี้เป็นฐานฐานก๊อก ใส่ตรงนี้
มันมี
อันนี้เป็นข้อต่อสามทาง
เออข้อต่อ ข้อต่ออ๋อข้อต่อสายยาง
ต่อต่อต่อจากสายยางกับก๊อก
แล้วก็มีอันนี้คืออะไร
อันนี้จะเป็นอ่าเรียกอะไรนะเป็นฐานใส่ ก๊อกน้ำ
อ๋อฐานใส่ก๊อกน้ำอ๋อใส่ดิ
อ๋อ
อย่างเงี้ย
อ๋อเป็นฐาน
ไว้ติดกับผนังเวลาเปิดน้ำ
อ๋อต้องเจาะผนังนะอันนี้
ใช่
เราจะมีอะไร
มีอะไรอีกคิดมาเลย
ตะปูกับอะไรเขียวเขียว
โอ้โห
น็อตกับตัวหนอน
น็อต ตัวหนอน
ตัวหนอน
แล้วก็
น้ำยา
น้ำยา
อันนี้อะไรเนี่ย
น่าจะเป็นน้ำยาทดสอบน้ำ ทดสอบน้ำที่ออกมาจากเครื่องกรองน้ำว่าสะอาดดีหรือยัง
อืม
อ๋อ
แล้วเนี่ย
อันนี้เป็นเทปพันสายก๊อกน้ำ
นี่
ไหนดูดิลูกหันมา
นี่เอ้
อ๋อเป็นเทปพันสายข้างใน
ใช่ มีอะไรอีก
มีอะไรไหมหมดยัง
อะไรอีกสะ
อ่า
เนี่ย
อ่าอันนี้จะเป็นตัวตรงนี้
อ๋อนี่เป็น เราใส่สายยาง
ต่อตรง
ต่อสายยางป่ะ
ก๊อกกับสายยาง
อืม
ตรงตูดก๊อกแล้วก็ต่อกับสายยางตรงนี้
สายยางนี่นะอ๋อ
และอันนี้ก็เป็น
เป็นอะไรนะ
ตัวค่าวัดค่า
อืม
ค่าน้ำว่าน้ำเป็นสีอะไร
ค่าน้ำว่า
ดูความสะอาด
อ๋อพร้อมใช้หรือยัง
พร้อมใช้หรือยังสะอาดหรือยังสามารถตรวจ
อ๋อให้วัดค่า
ใช่เป็นของนี้
ใช่
อ๋อเป็นน้ำยาใส่อย่างนี้นะ
ใช่
อืม
ให้ตรวจสอบว่าน้ำสะอาด
อันนี้กล่องเนี้ย
อันนี้กล่องใส่ก๊อกน้ำ
ตอนนี้
อ๋อสองใส่กล่องน้ำ
หมดแล้วใช่
เดี๋ยวดิดูตัวเครื่องนี่ยกดิ
นี่เลย นี่
นี่หันหัน มา
นี่
โอ้ใหญ่นะเนี่ย
ใหญ่อยู่
โอ้ย ใหญ่
เครื่องใหญ่เนาะ
ใช่
ราคาไม่แพงนะเนี่ย
ไม่แพงหกกอง
ไม่แพ้ หกกล่อง
ตัวกรองหก
กองถึงหกขั้นเลย
อืม
ค่ะ
อันนี้เป็นทางน้ำเข้า
น้ำเข้าจะอยู่ไหน
ฝั่งนี้เขาจะมีสติกเกอร์บอก
ฝั่งนี้นะ อ๋อน้ำเข้า
สีแดง
อ๋อ
นี่ไงน้ำเข้านี้
ใช่ ต่อสายยางเข้าตรงนี้เลย ต่อ
น้ำออกมันมีน้ำเข้าน้ำออกนะ
และน้ำออก ในตรงนี้เป็นน้ำออกเป็นแบบ ระระบายน้ำทิ้ง
นี่สายสายน้ำออกจะเสียบตรงนี้
ใช่เสียบตรงนี้แบบไว้ล้างกองได้
อ๋อ
อาทิตย์ละครั้งปล่อยล้างกอง
เวลาเจาะติดผนังก็
ใช่ เจาะติดผนังก็จะแปะแปะอย่างนี้เลย
ข้างหลัง ดูข้างหลังนี่
นี่เขาจะมี
ข้างหลัง
นี่อันนี้เกี่ยวหลังนี่ของหลัง
ที่คล้องเกี่ยวข้างหลัง
นี่ แต่ต้องเจาะผนัง
ใช่ ต้องเจาะห้อยผนัง
ค่ะ
แต่ถ้าใครไม่มีแบบที่เจาะก็วางกับพื้นพอวางกับพื้นได้อยู่เพราะว่ามันตั้งได้
โอ้สายสายก็ให้มายาวนะ
ใช่
ดูสายดิประมาณห้าเมตรได้มั้ง
ห้าเมตรได้อยู่แต่แม่ลองแกะให้ดู
ห้าเมตรได้ นี่ห้าเมตร
ยาวอยู่นะ
น่าจะยาวมาก ไม่ใช่ไหม
เขาพันเยอะมากเลย
โอ้ม้วนเยอะ
นี่หลุดแล้ว
นี่
อืม
นี่น่าจะไปฝั่ง
ได้ไหมเนี่ย โอ้ห้าเมตรได้นะ
อืม ได้อยู่แม่ว่า
ได้โอ้เกินเปล่าไม่รู้
เกินอยู่ มีทั้งน้ำยาตรวจค่าน้ำ มีทั้งน็อต มีทั้งก๊อกแล้วก็เทปพันสาย
อืมพร้อมติดตั้ง
พร้อมติดตั้งได้เลยต่อได้เลย
ที่เหลือก็ไปหาสว่านมาติดตั้ง
ใช่ติดตั้งเลย
ใช่
โอ้โหนะ
อืม
อ่าถ้าชอบนะครับ
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้หนูด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย